ก่อนแล้วค่อยมา รับ
สวัสดีค่ะ พักของเราพักเที่ยง
สวัสดีครับ ผมมาจากพรรคน้อยนะครับผม
ซึ่งแปลมาจากเราจะปฏิบัติคุณด้วยความเที่ยงตรงและด้วยใจรักของเราค่ะ
สโลแกนของพรรคเรานะครับ ก็คือความคิดกว้างไกลคุณธรรมนำใจล้ำเลิศ
อย่างแรกเราขอเสนอนโยบายของเรา คือจะมีการตรวจผมและตัดทรงนักเรียนเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของโรงเรียนของเราค่ะ
นโยบายของเรานะครับ 1. จะได้มีการแข่งขันตอบคำถามประชันความรู้กันระหว่างห้องเพื่อพัฒนาศักยภาพทักษะความรู้ของนักเรียน
อย่างที่สองการมาสายเนี่ยจะหักคะแนนและติดทัณฑ์บนค่ะ
4. มีการจัดการประกวดเกมซ่าท้ากึ๋นเพื่อให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น
เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะไว้วางใจและเลือกพรรคของพวกเรามาปฏิบัติงานค่ะ ขอบคุณค่ะ
ซานซานมึงเห็นนโยบายพักเที่ยงยังวะ
เออเห็นแล้วทำไมอ่ะ
พรรคนี้น่าจะได้วะนโยบายพวกครูน่าจะชอบ
โอ้ งั้นพรรคน้อยก็ชนะดิเพราะคนส่วนใหญ่มันชอบกัน
กูเครียดว่ะไปเถอะ
เออป่ะป่ะป่ะ
เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์หนึ่ง
We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions.